昨夜の爆心地まであと5分。ただいまのところ異常なし。
แกจะหนีฉันงั้นเหรอสตาร์เซเบอร์ แกไม่รอดแน่
เฮ้ย สตาร์สครีม
แกไม่รอดแน่ฮะแปลกร่างสตาร์สครีม
เฮ้ย นี่แกลอบกัดฉันจริงงั้นเหรอ
แกจะยิงฉันก็ไม่โดนหรอกทีหรอก
สตาร์เซเบอร์ฉันจะมาช่วยแล้ว แรงรอด วิกตอรี่เลโอ
ビクトリーレオ
แรงรอด สตาร์เซเบอร์
スターセイバーユニットマウント。フットパーツ OK、バックパーツ OK。
วิกตอรี่เซเบอร์ เฮ้ย เฮ้ย
สู้แบบนี้ไม่ถนัดเลย อ่ะ
อะไรกันเนี่ย จีวัดคอนวอยเหรอทำได้ดีมากสตาร์เซเบอร์
หน่อยได้แก
แรงมาก จีวัดคอมบอย
แกโลดเลยนะสตาร์สครีม แรงมาก บีสเมกะโทน
ビーストメガトロンだと。その通り。とはいえ次元の違う貴様にはわからんだろうがな。
แกจะทำลายโลกใบนี้อย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ยอมให้แกออกไปหรอก
するか。
แกจะคิดยังไงก็ได้ก็เรื่องของแก
ビーストメガトロンだ。
เฮ้ย
แกจะไม่รอดแน่นะคนโว้ย
เฮ้ย แกไม่รอดหรอกนะ ฮะ
แกจะฆ่าฉันไปกี่ทีข้าก็ไม่เจ็บ
แปลงร่าง โย ก็
今だ、スモークスナイパー、ギガントボム、とどめを刺せ。
แกจัดการงั้นเหรอเมกาทรอน แปลงร่าง บีสคอนวอย ที่วัดคอนวอยเราต้องร่วมมือกับท่านปราบบีสเมกาทรอน และต้องใช้พลังของพามทั้งหมด ลุยไป จัดการ พวกนั้นซะ
แกจะจัดการฉันเหรอ
ありがとう、ビーストコンボイ。
ขอบคุณมากบีสคอนวอยไม่เป็นไรหรอก
だが奴らはまた必ず襲ってくる。
คราวหน้าเราได้เจอกันอีกแน่นอน
貸してくれ。無論だとも G1 コンボイ。宇宙の正義と平和のために。
ช็อต